เฮ้ยคนดู ผมได้ปืนอะไรเยอะแยะไม่รู้วะเนี่ยผมไม่รู้เลยว่าผมไปเอามาจากไหนนะ อันนี้คือจริงๆเลยผมไม่รู้ว่ามี Desert ด้วยฟ้าเป็นไง โคตรเฟี้ยวแต่ที่ผม สนใจเลยก็คือ UMP ครับทุกคน skin มันสวยมากเลยว่ะเฮ้ย stat อย่างดีคนดูเห็นปะอัตราการยิง2ความเร็ว reload 1นะ โอเคอันนี้ก็ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะคนดูเฮ้ยผมได้มาไงวะเฮ้ยนี่อะไรอะเปิดมั่วๆเลยนะโอเคผมสีเขียวแล้วกันนะคนดูผมไม่ชอบสีแดงเท่าไหร่ รางวัลอะไรอะ งานกิจกรรม Free Fire เหรอมันแจกเหรอคนดูผมไม่ได้ไปงานนะ อ๋อ Booyah Pass ใช่ปะ <laughs> ผ่านไปกี่วันแล้ววะผมเพิ่งรับ <laughs> เอา stat อย่างดีคนดูเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกันนะเฮ้ยนี่เกมจริงปะเนี่ยคนดูหรือแบบเกมเถื่อนหรือเปล่าวะทำไมแจกของฟรีแล้วแบบ stat มันดีขนาดนี้นะคนดู นี่เป็นไง stat ดีกว่าอันเก่าของผมนะอันเก่าของผม skin สีฟ้าเนี่ยมัน อัตราการยิง2อย่างเดียวนะถูกป่ะเนี่ย นี่ไงลบ magazine อันนี้ลบ magazine เหมือนกันแต่เพิ่มความเร็ว reload มา1นะคนดูเป็นไงเฮ้ยอย่างโกงโอเคเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ไม่เห็นคนนะเนี่ย นี่ไง โอเคยังไม่เจอ UMP แต่ก็เอาปืนนี้ไปเล่นก่อนละกันนะคนดูอย่างน้อยมันก็เป็นปืนแบบ SMG เหมือนกันวะ โอเคเราต้องหาต่อไปนะคนเพราะว่าผมเชื่อแหละว่าเมืองนึงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เว้ยคนที่มันจะไม่มี UMP นะมันเกมแกล้งผมแล้วงั้นน่ะ <laughs> เฮ้ยไม่เจอจริงดิ อะไร เขาเต้น นี่ไงแดงเถือกแดงเถือกเขาเต้นไงประเด็นน่ะ เขาจะเพื่อนแต่ผมแบบจำเป็นต้องแบบต้องทำคลิปนะไม่ได้ตั้งใจจะยิงนะเว้ย น่าคนดูเขากดสติ๊กเกอร์รัวๆเลยว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย ว่าแบบไว้เขาชอบว่าผมแต่งตัวตึงเกินอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> กดไม่หยุดไม่หย่อนเลยว่าเนี่ยผมให้หัวใจเขาก่อน เอาไป นี่หัวใจจากยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคุณดูนะเป็นไง <laughs> ให้ยศตัวเองซะ <laughs> โอเค UMP หาไม่เจอเลยว่า2คิวแล้วเนี่ยคุณดู ตรงกล่องนี้ก็เหมือนจะมีอยู่นะคุณดูเดี๋ยวเราลองมาเปิดลุ้นกันดูนะโอเคในกล่องนี้มันมีอยู่แล้วแหละ โอ้ชิป3อันแต่ผมไม่เอาแล้วกันนะคุณดู refresh ไปชิป3อันผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เฮ้ยเพื่อนไม่มีจริงดิเฮ้ยถามจริง คนดูมันไม่มีจริงดิ โอเคเหรียญเรามาหมุนกันนะคนดูเอาเหรียญมาหมุนนิดนึง เหรียญโอเค สวยเอามาหมุนนิดนึง ไม่มีจริงดิคนดูเฮ้ย ถามจริง เฮ้ยไม่มีจริงดิเพื่อน โอเคครั้งสุดท้ายเอ้าแล้วผมมาครั้งสุดท้ายคนดู <laughs> แล้วผมไม่มีเหรียญเอ้า <laughs> เกมแกล้งผมว่ะคนดูเห็นปะ โอ้เธอไม่เป็นไรด้านบนนั้นมีเหรียญอยู่เห็นปะผมคำนวณไว้หมดแล้วเว้ยผมเผื่อไว้แล้วเผื่อเกมแกล้งผมอะไรอย่างงี้ไง เฮ้ยเดี๋ยว อะไร เกม <laughs> ผมก็ไม่วิ่งมาฟาร์มตรงนี้ก่อนวะคนดู <laughs> อะไรวะเนี่ยเอ้า <laughs> อะไรวะเออเว้ย <laughs> โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ <laughs> เปิดกล่องก็เจอตอนเหรียญหมดพอดีแล้วจะวิ่งมาเอาเหรียญก็ดันมาเจอวางแบบตรงนี้แบบฟรีๆอีกนะเอออะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคผมไปหาเหรียญไปล่าคนดีกว่านะคนดู คนก็เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะเราก็ต้องรีบออกตามล่านะคนดูไม่งั้นคิวเราจะน้อยนะเลยเกมนี้เนี่ย เฮ้ยแล้วด้านหน้าเนี่ยมันมีประเด็นอะไรกันวะเฮ้ย เล็งหัวนิดนึงนิดนึง โอเคโอเค โอ้โหไม่แตกแต่เหมือนโคตรเบาคนดูมาลั่นเร็วอย่างเดียวนะ โอเคดาวซ้ำสิเพื่อน ซ้ำโอ้ยกดยิงไม่โดน โอ้โดนลัดคนดูเอา <laughs> สวยซ้ำสวยซ้อน ลัดผมทำไมเนี่ยเพื่อนคุณลัดผมทำไมฮะผมจะได้แต่ละคิวเนี่ย ออก ชาร์จแล้วผมไม่สนใจละวิ่งชาร์จเลย โอ้เดี๋ยว มันปุ่มมันเป็นอะไรวะมันเป็นปุ่มหรือเป็นที่มือตัวเองวะคนดูเออเว้ย เอาไประเบิดผม โอเค มา ผมมาซีผมมาซี อุ้ยโอเคอุ้ยรถชนเดี๋ยว ขอก่อนเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคขอซ้ำก่อนโอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งแดกอย่าเพื่อนอย่าใจเย็นใจเย็นก่อน ว่ามันมรสุมอะไรอยู่วะวันนี้เออเว้ย เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวผมไม่กล้าโผล่ไปว่ะเดี๋ยวนะ ขอนิดนึงโอเคไม่โดน มาดิเอ้ยมือผมใต้วอไม่โดนคุณดู อะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่างมาดิ โอ้ยเดี๋ยว นี่ไงช่องแคบโดนยิงช่องแคบไป เออเว้ยอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่างวะเนี่ย ยิงไปก็โดนลัดเออเดี๋ยวก็โดนคนนั้นลุมคนนี้ลุมอีก UMP ก็อะไรไม่รู้นะคนดูกว่าจะเจอ <laughs> ปัญหาแท้คลิปนี้ โอเค เราต้องเก็บกระสุนไปค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคุณดูเพราะว่าเราเล่นแค่ปืนเดียวนะ โอเค เอาเครื่องดีดหายอีก <laughs> ใครมันจะโชคร้ายขนาดนี้วะคุณดูผมถามจริงๆเลยนะอะเคยเจอคนที่โชคร้ายแบบผมไหมเออเว้ยเครื่องดีดยังมาหายเออโอ้ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำคุณดูเออจะใช้เครื่องดีดเครื่องดีดก็ยังหายอีกอะคุณดูคิดดูดิต่อหน้าต่อตานะเอา <laughs> โอเคเราขับรถไล่ล่าคนเลยดีกว่านะคุณดูเออวิ่งไปอย่างเดียวมันไม่ทันแล้วไง เราไปเปิดดูคนดีกว่านะ ว่าคุณจะไม่เจอเหตุการณ์อะไรอีกแล้วนะเว้ยเพื่อนเออ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคนเราก็สามารถซื้อของได้เยอะอยู่นะเว้ยแต่เสียดายที่ UMP มันอัพไม่ได้นะถ้าอัพได้นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนที่โกงมากๆเลยนะทุกคน โอเค ซื้อของได้เยอะอยู่ครับทุกคนเฮ้ยแล้วคนนั้นอยู่นอกวงเหรอเฮ้ย ผมขี่รถไปหาไม่ต้องห่วงเพื่อนนอกวงในวงอะไรเจอผมได้หมดแหละแค่นั้น เดี๋ยว นี่ไงแล้วมอไซค์คู่ใจผมอยู่ตรงนี้ ไปหาแล้วเพื่อนไปหาแล้ว โอเค แล้วเขาไม่เข้าวงจริงดิวงแรงอยู่นะคุณดูทำไปเล่นไปนะเพื่อน ด้านหน้านู่นนะก็ใกล้ๆแล้วนี่หว่าใช่ปะ แล้วเขาก็ขี่รถเหมือนกันปะโอ้ยเดี๋ยวแล้วมือเป็นอะไรวะวันนี้เว้ยตัดทิ้งดีไหมนิ้วผมเนี่ย <laughs> อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น ไหนวะอันนี้ไงขับรถอยู่ครับทุกคน ผมปาดหน้าผมเบียดโอ้โหกระแทกไม่เข้าเลยคนดู เจ็บอยู่ เจ็บ เจ็บ โอ้โห มาดิ มาดิแล้วเขาลง โอ้โหชาร์จแล้วครับทุกคนจังหวะนี้ ไม่ไหวละไม่ไหวละ ผมชาร์จเลยนะ คนของเรามีหรือเปล่าวะทุกคน เว้ย มาอุ้ยเขาอยู่ด้านหลังนี่หว่าอุ้ยเดี๋ยว โอ้โหสองที่สองทางอีกละ นี่ไงมาสิเพื่อนมาสิเพื่อน อุ้ยเดี๋ยว โดนลุมอีกแล้วคนดูโดนลุมอีกแล้วเลยวะเนี่ย เว้ยสองที่สองทางตลอดเลยว่า มีเครื่องดีดอยู่ไง ประเด็นคือผมมีเครื่องดีดผมไปเก็บของ แล้วผมไปเก็บของแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว โอเคเราก็น่าจะรอดแล้วนะทุกคนคิดว่านะ โอเคเราไปจากตรงนี้ก่อนเลย เมื่อกี้ยิงผมใช่ไหมเพื่อนเมื่อกี้นายยิงผมใช่ไหม เนี่ยเจอแล้วนะ โอเค ได้อยู่นะคนได้อยู่ได้อยู่แปลว่าอะไรครับเอ้ยเขาไม่เห็นผมไหมเนี่ย เอามันไปต่อยไหมอุ้ยโอเลออนว่ะ เอามันไปต่อยเหมือนเมื่อวานไหม <laughs> มาดิโอ้โห โอ้โห เฮ้ยไม่แตกอุ้ยโหไอ้วอลอย่างเยอะทุกคนเขาลนนี่ไงลนใช่ไหมเพื่อนนายลนใช่ไหมโอเคผมไปละผมไปละไม่ไหวว่าวงแรงด้านหลังก็อุ้ยโอ้เดี๋ยวด้านหลังก็เหมือนจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะคุณดู โอเค ปืนอะไรวะน่ะเหมือนเป็น snipe ป่ะคุณดูอุ้ย snipe อะไรจอยวอลเหรอ เดี๋ยวแต่นี้เราอยู่ในวงแล้วทุกคนแล้วก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วแหละนะ ผมไหมนั่นไงยังอยู่ในบ้านนะผมเห็นอยู่ มาหรือเปล่าเพื่อนมาหรือเปล่า โอเคผมดักรอเขาเลยนะ ไม่ใช่ว่าเสียชีวิตด้วยเอ๊ะเนี่ยคุณดูไม่ใช่นี่หว่าตรงนั้น นี่ไงเต็มหัวเต็มหัว โอเคเหลือ5คนแล้วครับทุกคนตอนนี้10 kill ชัวร์ๆผมพูดเลยเกมเนี่ยยังไงก็10 kill นะผมว่า แล้วคนด้านหน้าอีกโอ้โห นี่แบบยาวๆแล้วครับทุกคนบวกแบบทีๆแล้วเอ้ยเขาเปิดน่าเจอผมไหมนะ ไม่แตกโอ้โหคุณดู ยิงเป็นพันอ่ะผมพูดเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่แตกเฉยเลย เอาไป ไปโดนโอ้โหเดี๋ยวระเบิดอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันต้องสองที่สองทางตลอดเลยวะทุกคนกับผมเนี่ยอย่านะเพื่อนอย่านะอย่าโดนผมแตกนะเอา โอเค ระเบิดเจาะไอ้วอลก็ไม่มีไงประเด็นอะกระสุนก็จะหมดอีกนะคนดู โอ้ยหน่อชีวิต <laughs> โอเค น่าโดนอยู่นะคนอุ้ยระเบิดใช้ด้านหลังของใครอีก ไม่รู้ครับทุกคน ผมไม่โดนว่ะ เฮ้ยผมไปแล้วคนดูผมไม่ไหวว่ะอุ้ยโอ้โหเกาะแตกแล้วครับทุกคน สวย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  ได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ อุ้ยผมว่าแล้วมีเสียง มาดิเอ้ย นี่ไงคนดูนี่ไง เอ้ยด้านหลังใช่ปะเอ้ยนี่ไงผมว่าละ มาดิ มาดิเพื่อน อุ้ย ผมมาซีผมมาซี โอเค ปโดนไปเลยครับทุกคน แต่เสียงเขามันจะอยู่ข้างๆผมเลยนะคนดูใช่ปะ ใช่ครับทุกคนนั่นไงผมว่าละอยู่ข้างผนังนี่เลยนะ โอเคขอเลือดเต็มก่อนนะเพื่อน นั่นไงนั่นไงตั้งไอ้วอลดีว่ามาเจอระเบิดผมหน่อยวะ เขากำลังระเบิดเอาโดนตัวเองนะเพื่อนระเบิด โอเคผมชาร์จเลยจังหวะเนี้ยระเบิดโดนตัวเอง เฮ้ยโอเคมาสิเพื่อนมาสิเพื่อนระเบิดโดนตัวเอง กระสุนมันจะพอไหมวะคนดูแต่มันเหลือคนสุดท้ายแล้วนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับทุกคนเราก็ต้อง safe safe นิดนึงนะโคโน่เราก็ยังไม่มานะครับทุกคน โอเค airdrop ตรงนู้นครับทุกคน มีกระสุนให้เราไหมวะเออเว้ยเหมือนจะมีนะคนไม่แน่นะเพราะว่าบางทีมันก็มีถูกปะ แต่คนอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ตรงไหน นั่นไงผมเจอละผมเจอละผมว่าละเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้หลังต้นไม้นะทุกคน แล้วก็เก็บ airdrop ทันอยู่นะ อีก1 kill ก็10 kill พอดีเลยว่ะทุกคนมาเนี่ยก็10 kill ผมพูดเลย โอเคได้เกาะว่าเสียดายไม่ใช่เกาะ4นะทุกคนแต่ไม่เป็นไรเกาะ2ก็เหลือๆแล้วสำหรับผมอ่ะ ไหนเพื่อนอยู่ที่เดิมไหม น่าจะยังอยู่ที่เดิมนะคนดู ผมชาร์จเลยมาผมดันเลยไม่ไหวล้าไม่ไหวจะเคลียร์ เอาไป เอาไปอุ้ยโดน เจ็บแล้วครับทุกคน โคตรเจ็บ นึกว่าเขาจะโผล่มาเขาไม่วัดว่ะคนดูคนนี้เขาไม่วัดว่า ไอหนุ่มคนนี้มี step ถอยไอหนุ่มคนนี้มันมี step ถอย มีชั้นเชิงนี่หว่าหนุ่มคนนี้ เฮ้ยไหนวะ มาดิ ครับ มาดิไอ้กระสุนหมด เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหใต้วอลไม่ทันคนดู โอ้โหผมใต้วอลแล้วผมจู้ได้เขาแตกหมดแล้วน่ะ โอ้เธอคลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ โชคไม่เข้าข้างผมเลยวะคนดู <laughs> ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game โชคไม่เข้าข้างผมเลย <laughs> ก็วันนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ skin ฟรีที่เกมแจกให้นะก็ถือว่า StatTrak โกงมากๆเลยนะเลยใครที่อยากได้ก็ไม่รู้ว่าทันไหมนะแต่ก็นั่นแหละลองไปหาเล่นกันดูนะคน StatTrak ดีมาก confirm จากผมเลยนะ StatTrak ดีแหละแต่ผมเล่นไม่ดีนะ